สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้มาแจก wallet นะคะ แต่จะแจกยังไงอยากให้ดูให้จบนะ ส่วนใครที่ยังไม่เคย ได้ใครที่รับไม่เป็น ก็ลองเลื่อนดูนิดนึงนะคะ นุชมีบอกวิธีการรับไปหลายครั้งแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอสร้างสองแป๊บหนึ่ง การแจกครั้งนี้ขอแจกอยู่ที่70 บาทนะคะ ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด 67 คนละกัน ลิงก์ นุชจะลงหลังจากที่ลงคลิปไปแล้ว 30 นาที คลิปจะลงตอน 2 ทุ่ม ลิงก์จะลงตอน 2 ทุ่มครึ่ง จะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครที่ดูจบแล้วรู้เวลาก็มากดรับไวๆ ใครที่ไม่เคยดูแล้วจ้องที่จะถามคนอื่นก็ ไม่ต้องบอกเขานะคะ อันนี้เราดูเองรับเองนะ เพราะว่า อยากให้คนที่ดูคลิปจริงๆเขาได้กันนะคะ จะประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์แล้วก็ฟรีสตูดิโอใครชอบอันไหนกดติดตามอันนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่อง หรือถ้าใครชอบอะไรที่ ไม่เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ นุชเปิดช่องใหม่ก็ยังไงก็ไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยละกันนะคะ อันนั้นเป็นช่องที่ถ่ายปกติทั่วไปอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายถ่ายไปเรื่อยๆ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว อย่าลืมนะ ลิงก์ลงจากที่หลังลิงก์ลงตอน 2 ทุ่มครึ่งใครที่ดูจบก็ขอให้ได้กันทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ